เฮลโล สบายดี สบายดี สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนคือเก่าเด้อจ้า เช้านี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วจ้าพี่น้องอยู่ที่สวนกล้วยเวียดเอ้ยอยู่ที่สวนกล้วยคนจีนคือเก่าจ้ะพี่น้องมื้อนี้สละก็พาพี่น้องมาทำงานคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็มากลับคือเก่าไปกลับคือเก่าพี่น้องบ่ได้นอนที่สวนกล้วยเลยเนาะพี่น้องเนาะมาเฮ็ดเวียกเช่นเก่าเช่นเดิมจ้ะพี่น้อง และก็น้องหล้าสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังเด้อว่า เป็นหยังคนลาวที่ภาคใต้โดยเฉพาะที่คนอัตตปือหั้นเนาะแบบว่าเป็นหยังคือบ่ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยพี่น้องก็คือเหตุผลก็คือว่าเนาะเหตุผลหนึ่งก็คือเราแบบบ่เคยไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยหั้นนะเราบ่รู้ว่าเราสิเฮ็ดเวียกได้หรือบ่อยู่ทางพู้นหั้นนะพี่น้องเพราะว่าเราก็และก็บ่มีเงินแหน่พี่น้องบ่มีเงินเฮ็ดบัตรแหน่แล้วก็เราก็รู้สึกว่าอยู่บ้านเราก็ยังมีเวียกให้เฮ็ดเนาะพี่น้องถึงว่าแรงงานสิต่ำพี่น้องแรงงานต่ำอยู่แต่ว่าเราก็ได้เฮ็ดเวียกอยู่กับบ้านเราเนาะพี่น้องได้อยู่กับพ่อกับแม่กับครอบครัวเราพี่น้องอีกอย่างเราก็ได้ช่วยเวียกเรือนเรือนชานเราเนาะพี่น้องเงินก็ได้หาเวียกเรือนก็ได้เฮ็ดแล้วก็ได้อยู่กับครอบครัวหั้นนะพี่น้องเนาะเหตุผลนี้แหละที่คนลาวทางใต้เราโดยเฉพาะแม่นคนทางชนบทเราเนาะจั่งบ่ค่อยไปเฮ็ดเวียกอยู่ที่ประเทศไทยหรือว่าประเทศอื่นอื่นที่ค่าแรงงานเขาสูงเนาะพี่น้องแต่ว่าถ้าแรงทางเรามันต่ำอยู่พี่น้องแต่ว่าเราก็รู้สึกว่ามีความสุขเพราะว่าเราก็ได้อยู่กับบ้านกับเมืองเนาะพี่น้องแล้วก็ได้เมือเรือนเนาะพี่น้องตอนเช้าก็มาเฮ็ดเวียกตอนแลงก็มาเรือนมากินข้าวกินน้ำกับครอบครัวคือเก่าถึงแม้ว่าเราได้เงินวันวันหนึ่งละแสนกีบเนาะพี่น้องแต่ว่าเราก็บ่พอได้เก็บดอกพี่น้องที่จริงแล้วก็เงินคำบ่พอได้เก็บแต่ว่าพอได้ใช้ได้หยังนั่นล่ะจ้าพี่น้องเอ้ยที่จริงแล้วก็อยากไปเฮ็ดงานอยู่ไทยอยู่เนาะพี่น้องแต่ว่าเรามีภาระหลายเนาะพี่น้องก็เลยบ่ได้ไปเนาะหนึ่งมาเราบ่มีเงินสองมาก็บ่มีคนเฮ็ดเวียกอยู่เรือนเนาะแล้วก็บางคนก็ว่าเอ้าคันไปเฮ็ดงานอยู่ไทยก็ส่งเงินมาให้พ่อแม่ใช้ก็ได้แต่ว่าเฮ็ดนาซื้อข้าวซื้อน้ำเนาะมันก็แม่นอยู่พี่น้องแต่ว่าเราก็อยากเฮ็ดอยู่กับบ้านเนาะเนื่องจากว่ามันมีอยู่บ้านเราเนาะพี่น้องเราก็เฮ็ดอยู่บ้านนี่ล่ะจ้าถ้ามันไล่สิแท้เนาะพี่น้องเพราะว่าวันหนึ่งก็วันละแสนถ้าไล่เป็นว่าเราไล่เป็นเดือนเราก็ได้เดือนหนึ่งสามล้านเนาะพี่น้องสามล้านกีบเนาะเราได้แต่ว่าเราก็บ่ได้ใช้หยังพี่น้องพอได้เก็บเพราะว่าเราเมือเรือนเราก็มีข้าวกินแล้วเราเฮ็ดนาเด้พี่น้องยามเฮ็ดนาเราก็เฮ็ดเนาะเฮ็ดนาเฮ็ดไร่เรามาเรือนเราก็บ่ได้ซื้อข้าวแล้วก็ของกินหยังเราก็กินตามประสาเราบ้านนอกคอกนาเนาะเก็บผักยัดพืชจั่งซี้ล่ะพี่น้องเนาะเราก็หากินหายากตามตามไร่ตามนาตามสวนของเราพี่น้องเนาะแล้วก็ ค่าห้องค่าหยังค่าหยังเราก็บ่ได้บ่ได้เสียเนาะพี่น้อง เพราะว่าเราอยู่เรือนเราเองเนาะ มาเรือนเราก็นอนอยู่เรือนเรา แล้วก็เราก็บ่ได้เสียค่าค่าห้องค่าหยัง แต่ว่าเสียค่าไฟมันก็บ่ได้แพงพี่น้อง เพราะว่าค่าไฟก็ประมาณอยู่สี่สิบพันห้าสิบพันนี่แหละ เราก็เลยเลือกเฮ็ดอยู่บ้านพี่น้อง ที่จริงแล้วก็อยากไปเฮ็ดอยู่ไทยดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเห็นอยู่ไทยนะค่าแรงสูงมากเลยทุกคน สะออนเวลาเขาแตกเป็นเงินกีบเนาะ เขาได้เงินบาทมาพี่น้อง เพราะว่ามีคนเขาไปเฮ็ดงานอยู่ไทยหั้นนะพี่น้อง เขาว่าไปเฮ็ดงานอยู่ไทยดีกว่า เขาว่าเราได้เงินหลาย มันก็แม่นความเขาอยู่พี่น้อง เราก็อยากไปเนาะว่าเฮ็ดงานอยู่พู้นมันได้เงินหลายเงินหยังหั้นนะพี่น้อง แต่ว่าบัดเราคิดซะแท้ก็มันมีเวียกอยู่บ้านเราเนาะ เราก็เฮ็ดอยู่บ้านนี่ล่ะจ้ะ อยู่กับพ่อกับแม่เราเนาะ ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นพี่น้อง อยากได้เงินหลายก็เราบ่มีท่าแรง เราบ่มีเงินสิไปก็คือเก่าพี่น้อง ถึก ก่อนเราสิไปบางทีเราก็กู้เงินเขามาอีก มีดอกบอกดอกเบี้ยอีกหั้นนะพี่น้อง โอ้ยมันก็สาหัสเราเติบอยู่เนาะ เราก็เฮ็ดจั่งซี้แหละพี่น้อง เฮ็ดตามภาษาเรานี่ล่ะ เฮ็ดตามเราเฮ็ดได้เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดบ่ได้เราก็พัก มื้อใดเราเฮ็ดก็ มื้อใดเฮ็ดได้เราก็มาเฮ็ดคือเก่า มื้อใดเรามีเวียกเฮ็ดอยู่เรือนเราก็พักเฮ็ดเวียกอยู่เรือนเนาะ ช่วยครอบครัวพี่น้อง มื้อใดบ่มีเวียกก็ไปหาเฮ็ดเวียกจั่งซี้แหละ เพราะว่าตอนเช้าเราก็มาเนาะ ตอนแลงเราก็เมือเรือนหั้นนะพี่น้อง สะออนสะออนพี่น้องเอ้ยที่เขาไปเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยพี่น้อง เขาได้เงินบาทพี่นะ เขาก็มาบ้านเราเนาะ มาบ้านมาลาวอิสังหั้นนะ เขาก็มาแตกเงินบาทเนาะ หมื่นหนึ่งก็ห้าหกล้านแล้วพี่น้อง สองหมื่นก็เป็นสิบปลายล้านแล้ว โอ้ยพี่น้อง บางคนเขาก็ได้เงินเดือน เดือนหนึ่งคันเขาไปสองคนเนาะพี่น้อง ผัวเมียจั่งซี้ บางขั้นต่ำก็หมื่นห้าหมื่นสาม แล้วสองคนก็สอง สองหมื่น สองหมื่นกว่ากว่าแหล้วเนาะ บัดเขาแตกเงิน เงินกีบมาก็ได้เดือนหนึ่งของเขาหั้นเป็นสิบปลายกว่าล้านเนาะพี่น้อง สะออนสะออนที่เขาไปเฮ็ดงานอยู่ไทยพี่น้อง เขาได้เงินได้คำแท้ๆ เขามาลาวแล้วเขาเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานพี่น้อง แต่เราก็เลือกบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ไทยก็อยากไป เวียกเรือนก็อยากเฮ็ดหั้นนะ เราก็แบบบ่เคยไปแหน่หั้นนะ บ่จักว่าสิไปจั่งใด แล่นบัตรจั่งใด ไปจั่งใดมาจั่งใดพี่น้อง มันก็บ่รู้สิไปหั้นนะ ก็เลยเลือกเฮ็ดเวียกอยู่บ้านนี่ล่ะ เฮ็ดนำเวียดนำจีนเนาะ คันไปไทยก็ดีเนาะพี่น้อง เพราะว่าลาวกับไทยก็ค่อนข้างสิเว้าภาษากันเข้าใจแหน่หั้นนะพี่น้อง บ่คือว่าเราเฮ็ดกับเวียดกับจีนเด้พี่น้อง เฮ็ดกับเวียดกับจีนนี่เว้าภาษากันบ่รู้เรื่องเนาะ เว้าภาษากันบ่รู้เรื่อง แต่ว่าเฮ็ดจั่งซี้แหละมันก็มีภาษาแปลอยู่เนาะพี่น้อง ภาษาแปลบางทีเขาก็บ่ทั่วบ่ถึง บางทีเราเฮ็ดเวียกบ่ถูกเขาก็ร้ายเขาก็ด่าหั้นนะพี่น้อง โอ้ย บัดเขาด่าเราสารพัดพี่น้องเอ้ย แบบเจ้านายกับลูกน้องเนาะพี่น้อง บ่ว่าอยู่ไส เฮ็ดเวียกอยู่ไส เฮ็ดงานอยู่ไสก็อย่าพี่น้อง บัดเขาสิร้ายหั้น เขาก็ร้ายเราโลดพี่น้อง สีหน้าสีตาเฮ็ดคือเราบ่ บ่มีตัวตน คือเราแบบบ่มีปัญญาบ่มีสมองนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ที่จริงแล้วเราก็ มีความคิดมีหยังหั้นแหละ แต่ว่าเราบ่มีทุนเนาะ เราก็มีความคิดว่า เออ เราอยากเฮ็ดธุรกิจของเราจั่งซี้จั่งซั้นนะ อยากเปิดร้านเล็กๆน้อยๆจั่งซี้จั่งซั้น แต่ว่าเราบ่มีทุนเนาะพี่น้องเนาะ เราก็คนทุกข์ยากปากหมองนี่แหละ หาเช้ากินค่ำจั่งซี้ มันก็ต้องได้ทนพี่น้อง ต้องได้ทนกับคำที่เจ้านายด่า กับทนได้ทนกับคำที่แบบเขาดูถูกดูหมิ่นหั้นนะพี่น้อง เขาด่าเขาชี้หน้าชี้ตาจั่งซี้ เราก็ทนไปแหละพี่น้องเอ๋ย บ่ว่าเฮ็ดเวียกอยู่ไสก็เราเป็นลูกน้องเขาเนาะ เราก็ต้องได้มีหั้นแหละพี่น้อง บ่ว่าจะเฮ็ดเวียกอยู่ไสก็อย่าพี่น้อง บ่ว่าอยู่ลาว อยู่ไทย อยู่เวียด อยู่จีน อยู่เกาหลอกเกาหลี คือแบบเขาได้เงินเดือนหลายหลายหั้นแหละ เขาถูกด่าพี่น้องเอ๋ย เราเฮ็ดได้เงินวันส่ำนี้ก็เขายังด่ายังอันนี้เลยพี่น้อง แฮ่งเฮ็ดนำจีนนี่พี่น้องเอ้ย สารพัดแหละ แต่ว่าเราลึงแล้วก็ม่วนไปพี่น้อง เขาด่าก็ชินว่าซั้นซะ <laughs> เวลาเขาด่าก็เออ บ่เป็นหยัง เราบ่รู้ภาษากันก็ปล่อยไปให้เขาด่า เพราะว่าเราบ่รู้เดะ แต่ว่าเราเบิ่งสีหน้าเราก็รู้นะว่าเขาด่าเรานะพี่น้อง ที่จริงแล้วเราก็บ่เข้าใจภาษาดอก นี่แหละพี่น้องจ้าเอ้ย เขาว่าเป็นหยังบ่ไปไทยไปนี่ไปนั่น โอ๊ย อยากไปอยู่พี่น้อง แต่ว่าชีวิตคนเรามันบ่คือกัน ต้นทุนคนเรามันบ่คือกันเนาะพี่น้อง บางคนก็ว่าไปไทยมันดี ได้เงินหลาย เงินบาทมันอันนี้ซั้นนั้น อ้าย แต่ว่าเราบ่มี บ่มีเงินสิไป ก่อนสิไปก็ยังงึดแหละพี่น้องเอ้ย จักสิไปท่าใด จักสิอยู่จั่งใด จักสิหางานอีก คันเราบ่มีงานเฮ็ดก่อนเราไปไทยก็ โอ้ย เบิดเท่านั้นพี่น้อง เราหาเลาะเวียกเฮ็ดอีกหั้นน่ะ บางทีเราไปเฮ็ดเป็นแม่บ้าน เราทนอยู่บ่ได้อีกเนาะ แบบมันอันนี้หั้นน่ะ บางทีเราไปอยู่ร้านอาหอกอาหาร โอ้ บางทีเราบ่มีเวียกเฮ็ดเนาะ เห็นว่าไปไปพี่น้อง บางคนก็ว่าไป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  แต่ว่าคันเราบ่หางานก่อน เราไปฮอดพู้น เราบ่มีงานเฮ็ดก็มีพี่น้อง บางทีเงินเราแค่ห้าหกพันซื่อซื่อส่ำนั้นหั้นนะ บางทีค่ารถก็บ่พอ จักค่าห้องค่าเช่า โอ้ย พี่น้องเอ้ย ก็เมื่อยคือกันหั้นล่ะ แต่บัดเราอยู่โดนโดนไปประมาณห้าหกเดือนพู้นล่ะ จั่งสิพอมีเงินเก็บพี่น้อง ก็เว้าอีหลีแหละเนาะ แต่ว่าเขาไปไทยเขามีเงินอยู่ เขาไปโดนได บางคนก็อยู่เป็นสองสามปีพู้น เขาจั่งได้ เขาจั่งมีเงินเก็บหั้นนะ ตอนจะไปทำอิฐก็บ่มีหยังดอกพี่น้อง บางทีก็เจ้าก็ยืมเขามาเนาะ กู้เขามาซี้หั้นนะ เราก็ต้องได้ใช้เงินเขาหั้นก่อน บัดนี้บัดปีที่สองที่สามจั่งพอได้เก็บให้เราเนาะ แต่ว่าเราเฮ็ดเวียกอยู่นี่ก็ เราก็มาแบบตอนเช้ามา ตอนแลงเมือซี้ เขาก็ให้เงินเลยเดะพี่น้อง เพราะว่าเราเป็นคนขาดขาดเขินเขินจั่งซี้หั้นเนาะ เราบ่มีเงินใช้หั้นเดะ เราบ่ได้ท่าเงินเดือนเนาะพี่น้อง เราเอาเงินวันจั่งซี้ล่ะพี่น้อง พอได้ใช้จ่ายชีวิตประจำวันเราเนาะ ถ้าเราท่าเป็นเงินเดือนก็โอ้ย คือสิตายล่ะพี่น้องเอ้ย จักหน่อยก็ว่าค่าไฟ จักหน่อยว่าเกลือแป้งนัว ທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ ແບບວ່າຊີວິດໃນປະຈຳວັນເຮົາກໍຕ້ອງໄດ້ໃຊ້ເງິນ ຖ້າ ຖ້າເປັນເງິນເດືອນກໍບໍ່ໄຫວພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າເຮັດວຽກຢູ່ນີ້ກໍຕາກແດດໄດ໋ພີ່ນ້ອງ. ມາແບບວ່າຄັນໄປເຮັດງານຢູ່ຝັ່ງໄທ ເຫັນສ່ວນຫຼາຍເຂົາວ່າເຂົາເຮັດວຽກຢູ່ຮົ່ມອີ່ຫຍັງຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າບາງຄັ້ງເຂົາກໍວ່າເມື່ອຍຢູ່ເນາະ ຢູ່ໃສກໍເມື່ອຍຫັ້ນແຫຼະ ເຮັດຄຳວ່າເຮັດວຽກເນາະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ແມ່ນວ່າໄປຫຼິ້ນ ມັນກໍເມື່ອຍເບິດຫັ້ນແຫຼະ. ແຕ່ວ່າເຮັດວຽກຢູ່ລາວຈັ່ງຊີ້ ເຮັດວຽກຕາມສວນກ້ວຍ ສວນອ້ອຍ ສວນອັນນີ້ນີ້ເມື່ອຍພີ່ນ້ອງ ແບບວ່າຕາກແດດພີ່ນ້ອງ ມັນບໍ່ຄ່ອຍມີຮົ່ມໃຫ້ເຮົາຢູ່ ຄືຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ໄປຕັດໃບຈັ່ງຊີ້ ມັນກໍເບິດແຫຼະຮົ່ມຈັ່ງຊີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງທາງໃດກໍມີແຕ່ປ່າກ້ວຍປ່າອ້ອຍຊີ້ຫັ້ນນະ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ມີກົກໄມ້ກົກຕອກ ວ່າເຂົາດຸດເບິດແຫຼະ ຈົນຊິບໍ່ມີແຫຼະກົກໄມ້ກົກຕອກພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ປ່າກ້ວຍປ່າຫຍັງ. ແຕ່ວ່າຄັນເຮົາເຮັດວຽກຢູ່ກ້ວຍຈັ່ງຊີ້ກໍໄຄແດ່ພີ່ນ້ອງ ກົກກ້ວຍມັນສູງເນາະ ມັນກໍພໍໄດ້ບັງແດດໃຫ້ເຮົາ ເຮົາກໍເຮັດວຽກຢູ່ແດດ ຕາກແດດ ຕາກຝົນ ຕາກລົມຊີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກໍບໍ່ມີແບບ ເຮົາວ່າຊິແຕ່ງຕົນແຕ່ງໂຕກໍຄືຊິແຕ່ງບໍ່ໄດ້ຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ບາງຄົນກໍວ່າແບບທາໜ້າທາຕາ ທານີ້ທານັ້ນ ມັນບໍ່ໄດ້ ເປັນໄປບໍ່ໄດ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ. ເຮັດວຽກຈັ່ງຊີ້ມັນເມື່ອຍ ມັນອອກເຫື່ອອອກຫຍັງ ແລ້ວກະບາງທີເຮົາກະຕາກແດດເນາະພີ່ນ້ອງ ຕາກແດດເຮັດວຽກເມື່ອຍຫຼາຍກະອັດໜ້າອັດຕາກໍບໍ່ໄດ້. ໂອ້ຍ ມັນແບບມັນເມື່ອຍຫັ້ນນະ ເຮັດວຽກຕາກແດດ ຕາກລົມ ຕາກຝົນ ຝົນກະເຮັດ ແດດກະເຮັດ ລົມກະເຮັດ ພີ່ນ້ອງ ສາລະພັດເຮັດເລີຍຈ້າ. ງານທີ່ເຮົາເຮັດກະຈັກສີດຢອກສີດຢາ ຈັກອັນນີ້ອັນນັ້ນ ໂອ້ຍ ທາດເຄມີກໍບໍ່ຫາເວົ້າເລີຍພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຂົາເຮັດສວນຈັ່ງຊີ້ ສ່ວນຫຼາຍກໍມີແຕ່ທາດເຄມີຫັ້ນແຫຼະ ເຕັມໂດມັນຢູ່ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ມີດອກວ່າຊິບໍ່ມີສານຜອກສານພິດເນາະ ເພາະວ່າເຂົາເຮັດ ເຂົາເລັ່ງເບິດຫັ້ນນະ ກ້ວຍອັນນີ້ເຂົາກໍເລັ່ງໃຫ້ມັນໃຫຍ່ ໃຫ້ມັນຖອກກ້ວຍ ໃຫ້ມັນມີກ້ວຍ ໃຫ້ກ້ວຍມັນຫຍອກມັນໃຫຍ່ຈັ່ງຊີ້ ໂອ້ຍ ຈັກເຂົາສີດຢາສີດຊັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ ມັນກໍສາລະພັດນີ້ແຫຼະຈ້າ. ວຽກງານຢູ່ປະເທດລາວເຮົາເນາະ ເຮັດວຽກຢູ່ປະເທດລາວ ແຕ່ວ່າເຮັດວຽກນຳຄົນຈີນຄົນຫວຽດພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ເຮັດກັບ ອ່າ ຄົນລາວເຮົາເອງເນາະ. ແມ່ນຢູ່ເຮັດວຽກຢູ່ລາວ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍເຮັດນຳຄົນຈີນຄົນຫວຽດ ເຂົາມັນເປັນບໍລິສັດຂອງເຂົາພີ່ນ້ອງ. ອ່າ ບັດຕອນນີ້ກໍຮອດຄ່ຳຍາມແລງພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັດນີ້ກໍຮອດເວລາກັບເມືອເຮືອນ ບັດນີ້ກໍໄປຮັບເງິນຮັບຄຳເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ແບບວ່າຕອນແລງເຂົາກໍຈ່າຍຫັ້ນນະ ເຂົາຈ່າຍເງິນໃຫ້ເຮົາເລີຍ. ອັນນີ້ກໍເປັນເວລາກັບ ຫ້າໂມງຈັບພຸ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງ ຈັ່ງເລີກວຽກ ສາມຮອດນິຄົມກໍຫ້າໂມງປາຍ ສາມຮອດເຮືອນກໍຫົກໂມງເຈັດໂມງນີ້ລະ ໝູ່ຮອດເຮືອນເນາະ. ນີ້ແຫຼະ ອັນນີ້ກໍ ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ແຖວນີ້ກະທຳອິດກະເປັນສວນເປັນໄຮ່ຂອງປະຊາຊົນແຖວບ້ານເຮົານີ້ແຫຼະ ບັດສຸດທ້າຍມາກໍເປັນຂອງຫວຽດຄົນຈີນເບິດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອ່າ ນີ້ແຫຼະເຫດຜົນທີ່ຄົນລາວຢູ່ເຂດຊົນນະບົດທີ່ບໍ່ໄປໄທ ກໍຄືພໍໄດ້ເຮັດວຽກຢູ່ກັບບ້ານກັບເມືອງເນາະພີ່ນ້ອງ. ອີກຢ່າງເຮົາກໍບໍ່ມີເງິນຊິໄປຈ້າ ຢາກໄດ້ເງິນບາດ ແຕ່ເງິນເຮົາບໍ່ເຖິງ ກໍໄດ້ເງິນກີບຄືເກົ່ານີ້ລະ.